You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
CPAXT มีประกาศงบไตรมาส 4 นะคะ แล้วก็งบ 2023 นะคะกำไรออกมาก็เป็นไป ใกล้เคียงกับที่เราคาด แล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดประมาณสัก 8% นะคะกำไรออกมาไตรมาส 4 อยู่ที่ 3,300 ล้านโดยประมาณนะคะ เพิ่มขึ้น 33% year on year 96% Q on Q นะคะ ตัว driver หลักๆ มี 2-3 ปัจจัย ปัจจัยแรกคืออย่างที่เราทราบกันนะคะ ต้นทุนค่าใช้จ่ายด้านดอกเบี้ยมีการปรับลดลงหลังจากการมี refinance ไปเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมานะคะ ผล benefit ตรงนี้ยังต่อเนื่องนะคะ ประเด็นที่ 2 เป็นเรื่องของ seasonal high สำหรับการจับจ่ายในช่วงไตรมาส 4 ซึ่งเราเห็น performance ของทาง โลตัสหรือว่าธุรกิจฝั่ง retail เนี่ยมี improvement ได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็เป็นตัวช่วยทำให้ performance ในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยมีการปรับตัวดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำส่งผลให้ทั้งปีเนี่ย CPAXT มีกำไรอยู่ที่ประมาณ 8,600 ล้านนะคะ โตขึ้น 12.3% year on year นะคะ Same store sale ในช่วงไตรมาส 4 ของทางฝั่ง Wholesale หรือว่า Makro เนี่ยบวกได้ ประมาณ 1.7% นะคะ ก็บวกน้อยลงกว่าช่วงไตรมาส 3 ที่เขาอยู่ในกรอบประมาณสัก 3.2% นะคะ มีผลจากเรื่องของ High Base แล้วก็เรื่องของ Price Deflation ในกลุ่มอาหาร เข้ามานะคะ ในขณะที่ Same Store ของทางฝั่ง Makro เนี่ยของฝั่งโลตัสนะคะ ในประเทศไทยบวกประมาณ 5.8% นะคะ แล้วก็ที่มาเลยังบวกอยู่ที่ 3.6% ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้น เมื่อเทียบกับประมาณ 1% ในช่วงไตรมาส 3 นะคะ มาจากในส่วนของธุรกิจ Fresh Food ที่มี การเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็เกิดจาก Synergy ที่ทาง Makro กับ Lotus ร่วมกันนะคะ ในการพัฒนาในส่วนของสินค้า Fresh Food ที่ ฝั่ง ร้าน โลตัสนะคะ ส่วนภาพของ Margin เนี่ย ในฝั่งของ Wholesale อ่ะมีการปรับลดลงประมาณ 60 basis point year on year นะคะ เป็นผลของ aggressive promotion ในช่วงไตรมาส 4 แล้วก็มี pre operating expense ของ new ของ DC ใหม่นะคะ ซึ่ง ในช่วง transition ตรงนี้เนี่ยอาจจะกินเวลาไปจนถึง ช่วงกลางปีนะคะ ก็หมายความว่า run ทั้ง DC ใหม่แล้วก็ DC เก่าไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังน่าจะเหลือ run แค่ DC ใหม่อย่างเดียวนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการ transfer operation ต่างๆ จาก DC เก่าไป DC ใหม่นะคะ ในฝั่งของ Makro หรือว่าธุรกิจ Wholesale นะคะ อย่างไรก็ตามในฝั่งของ Retail Margin ดูมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในเชิง Q on Q พอสมควรนะคะ แต่ยังต่ำกว่าปีที่แล้วประมาณสัก 30 basis point นะคะ เป็นเรื่องของ product mix ที่เปลี่ยนไปมากกว่า แต่ว่าภาพของการปรับตัวดีขึ้นของ Margin เนี่ยน่าจะยังเห็นต่อเนื่องได้นะคะ ส่วน SG&A เนี่ยเนื่องจากฐานรายได้ที่สูงขึ้นนะคะก็เลยทำให้ SG&A to sales เนี่ยปรับลดลงทั้งในภาพของ year on year และ Q on Q นะคะมาอยู่ที่ 12.8% ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ค่าไฟที่ลดลงด้วยในช่วงไตรมาส 4 นะคะซึ่งก็สะท้อนเรื่องของ FT ที่ลดลงนะคะอันนี้ก็เป็นภาพของ operation ในช่วงไตรมาส 4 นะคะส่วนมาอัปเดต same store ในช่วงไตรมาส 1 นิดนึงนะคะ quarter to date ตัวเลขออกมาค่อนข้างดูดีพอสมควรนะคะเพราะว่าก็ได้รวมผลกระทบในส่วนเชิงบวกของ ช่วงเทศกาลตรุษจีนเข้าไปแล้วนะคะอันนี้เนี่ย Q to date รวมจนถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะคะก็ ทำให้ภาพรวมของ same store สำหรับทางฝั่งแมคโครเนี่ยโตประมาณ 3-5% นะคะในขณะที่ทางฝั่งโลตัสเนี่ยบวกประมาณ 4-6% นะคะก็ดีกว่าทางฝั่งแมคโครเล็กน้อยนะคะก็ด้วยเรื่องของ base ด้วยแล้วก็เรื่องของการจับจ่ายที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของการฟื้นที่เราคิดว่าน่าจะเห็นสำหรับปี 2024 เรายังคงมองเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ maintain ตัวกำไรสำหรับปี 2024 ไว้ที่ 10,900 ล้านบาทนะคะโตประมาณ 25% นะคะ ก็ maintain outperform rating target price อยู่ที่ 39.2 เหมือนเดิมนะคะมีประกาศ XD สำหรับ second half เนี่ยประมาณ 0.39 บาทต่อหุ้นนะคะคิดเป็น yield ประมาณ 1.3% XD วันที่ 5 เมษายนนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ operation ส่วนอีกเรื่องนึงที่ก็มีนัยยะพอสมควรแล้วก็ อาจจะ ต้องทำความเข้าใจแล้วกันนะคะก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างบริษัทภายในนะคะของ CPAXT เองนะคะ อย่างที่บอมโชว์ในชาร์ตนะคะก็จะมีในเริ่มต้นเลยก็คืออันที่1ก็คงต้องขอมติผู้ถือหุ้นนะคะว่าอยากจะที่จะรวมธุรกิจนะคะในส่วนของเอกชัย Distribution นะคะ ซึ่งก็เป็น Operation ในฝั่งของ Lotus Thailand เป็นหลักนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อรวม transfer ธุรกิจทั้งหมดขึ้นไปที่ CPAXT แล้วเนี่ยก็จะทำการ amalgamate แล้วก็ เซตขึ้นมาเป็นบริษัทใหม่นะคะเราเรียกง่ายๆตอนนี้ก่อนว่า Newco แล้วกันนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะ delist ในส่วนของ CPAXT แล้วก็จะ list บริษัทใหม่เข้ามา แทนนะคะอันนี้ก็เป็น process คร่าวๆนะคะ ภาพของการแลกหุ้นเนี่ยก็เอาสรุปปลายทางเลยก็คือว่าเนื่องจากว่าจำนวนหุ้นของบริษัทใหม่เนี่ยมันจะมีจำนวนที่น้อยลงนะคะเมื่อเทียบกับ CPAXT ปัจจุบันนะคะประมาณสัก 1.5% มันก็เลยส่งผลให้ ถ้าดู value ก็ดูเหมือนว่า1หุ้น CPAXT อาจจะคิดเป็นคร่าวๆประมาณสัก 0.985 หุ้น ของ บริษัทใหม่นะคะแต่ว่าเอาเป็นว่า เอฟเฟกต์ ในเชิงของผู้ถือหุ้นเนี่ยเราคิดว่าไม่ค่อยยังไม่ได้มีนัยยะขนาดนั้นนะคะแต่ว่า benefit ที่จะได้จากกับบริษัทเนี่ยน่าจะเป็นในภาพของ operation ที่ smooth ขึ้นนะคะในระหว่าง2หน่วยงานด้วยกันนะคะในระยะยาวแล้วก็ลดปัญหาในแง่ของ impact จาก transfer pricing หรือว่า working process ที่มันซับซ้อนกันอยู่ในตอนนี้นะคะรวมไปถึง ภาพของการต่อรองสำหรับการมองหาสินค้าใหม่ๆในอนาคตก็จะดูมี negotiation power มากขึ้นนะคะอันนี้เป็นภาพที่ออกจะเป็นแนว ระยะกลางถึงระยะยาวนิดนึงนะคะส่วน impact ในระยะสั้นก็แน่นอนว่าการทำ transaction แบบนี้ก็คงมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะทั้งในแง่ของที่ปรึกษาทางการเงินแล้วก็เรื่องของ implementation expense ต่างๆนะคะแต่ว่า จากการประเมินหรือว่าสอบถามบริษัทก็คิดว่าตัว expense ตรงนี้ก็ไม่ได้มีนัยยะมากนะคะคิดว่ายังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า100ล้านบาทนะคะ ก็ถ้าเทียบกับภาพใหญ่ของ SG&A ของ CPAXT ก็ที่อยู่ในระดับหลัก 40,000 50,000 ล้านบาทต่อปีนี้ก็คิดว่าก็คง ไม่ได้มีนัยยะขนาดนั้นนะคะแล้วก็ ผลที่เราจะเห็นในหลังจากที่ set up บริษัทใหม่แล้วเนี่ยก็จะมีการหยุดเทรดอยู่ช่วงหนึ่งนะคะก่อนที่จะนำแชร์สำหรับหุ้นใหม่เข้ามา list ในตลาดซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณไตรมาส 4 ของปีนี้ค่ะ
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมดูทรงนะครับต้องบอกว่าการรวบครั้งนี้คือสมมุติเราพูดเฉพาะในฝั่งของตัวนักลงทุนแล้วกันนะครับว่านักลงทุนจะได้อะไรจากดีลนี้นะครับคือเราอาจจะคาดหวังในลักษณะแบบ top up revenue ไม่ได้นะเพราะผมว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะแต่ว่าในเชิงของ transfer pricing แล้วก็ cost ตรงกลางอ่ะที่มันมี cost แบบบางอันอาจจะเป็นแบบคิด2ฝั่งอ่ะ ก็อาจจะเอามารวมกันออฟฟิศแบบนี้นะครับค่าใช้จ่ายหรือถึงการจ้างแบบสมมุติจ้าง consult ข้างนอกเข้ามาดูทำไมต้องจ้าง2บริษัทคูณ2อย่างเงี้ยทำไมแบบค่าใช้จ่ายแบบอย่างบางอย่างเงี้ยทำไมต้องจ้างคูณ2แบบเนี้ยผมว่าเขาก็คงจะมองเป็นลักษณะของการแบบพยายามจะ
ใช่ ค่ะ
lean cost มากกว่านะครับผมว่าคิดว่าน่าจะพยายามจะ
ค่ะ
lean cost มากกว่าซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าในระยะสั้นอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นผลนะแต่ในระยะกลางกับระยะยาวผมเชื่อว่าคือมันหลายๆบริษัทต่างประเทศเขาก็มีโมเดลแบบนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าหลายคนอาจจะงงกับการปรับโครงสร้างครั้งนี้แต่ว่าผมกับพี่ทิพย์พยายามจะสรุปให้ฟังว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องของ top line อาจจะเป็นเรื่องของตัวการ lean cost แหล่ง cost ลงมา 3-4 cost ตรงนั้นนะครับซึ่งก็คิดว่าเดี๋ยวในระยะกลางต้องมาดูนะครับว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนครับพี่ทิพย์ครับแล้วลงรายละเอียดมาเลยเนี่ยคือ
ค่ะ
เราแนะนำยังไงดีครับ ถือไปกับเขาเลยรวมไปถึงการ รอ swap หุ้นไปเลยช่วงปลายปีอย่างนี้เลยถูกไหมครับพี่
ใช่คิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองมาโฟกัสที่ operation ของ CPAXT เองแล้วอย่างที่อัปเดต same store ไปเนี่ยทิศทางดูดีขึ้นนะคะแล้วก็ราคาก็ in the price ในเรื่องของแรงกดดันจากเรื่อง
ดูดีขึ้นใช่
consumption ที่ weak ในช่วงปลายไตรมาส 4 ไปพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยในระดับราคานี้เนี่ยก็เทรดอยู่ต่ำกว่าค่า mean นิดหน่อยแล้วนะคะก็คิดว่าไม่ได้มีdownside ไปมากกว่านี้มากนักนะคะในขณะที่ การทำ restructure ภายในเนี่ยมองเป็นบวกในระยะกลางถึงยาวมากกว่านะคะคิดว่าไม่ได้มี pressure อะไรในระยะสั้นนะคะสำหรับราคาปัจจุบันเองก็คิดว่ามองว่ายังสามารถที่จะaccumulate แล้วก็ถือไปใน ยาวๆผ่าน process เหล่านี้ไปได้เลยค่ะ
โอเคได้เลยครับพี่ทิพย์วันนี้ขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับ